สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันพฤหัสนะฮะ ยี่สิบสอง มีนาคม ราคาทองคำยังไม่ได้มีอะไรใหม่เลยนะฮะ ก็ยังแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบแคบๆ แต่ว่าก็ยังอยู่ในกรอบของทางเทคนิคด้วยนะครับ เพราะว่าที่เรียนมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วว่ายังไม่ได้มีประเด็นบวกหรือประเด็นลบอะไรใหม่ๆ ที่จะทำให้นักลงทุนปรับเปลี่ยนมุมมอง การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงนี้ก็เลยว่ากันไปตามกรอบทางเทคนิคเป็นหลักนะ มีการปรับฐานลงไปบ้างก็เกิดขึ้นในช่วงเย็นๆไปต่อเนื่องถึงช่วงค่ำนะครับ แล้วก็เริ่มดีดตัวกลับก็ในช่วงเวลาเดียวกันในช่วงเช้าๆสายๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะฮะ ก็การแกว่งตัวความผันผวนก็เริ่มมีขึ้นในช่วงบ่ายๆไปแล้วจนถึงช่วงสัก สองสาม ทุ่มนะครับ เกิดขึ้นเป็นตามปกติในช่วงนั้น เพราะว่าเป็น ช่วงที่ตลาดการเงินของยุโรปแล้วก็สหรัฐเนี่ยเปิดทำการพร้อมกัน ก็เลยทำให้ราคาทองเหวี่ยงตัวขึ้นลง ในช่วงค่อนข้างกว้างในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ แต่ว่าก็ ตอนนี้เนี่ยราคาทองคำอย่างที่เรียนไปคือยังมองว่าโอกาสที่ราคาจะเหวี่ยงตัวขึ้นหรือลงลงแรงเนี่ยก็มีน้อยนะครับ เพราะว่าประเด็นบวกเนี่ยก็เป็นประเด็นเดิมๆ ประเด็นลบก็ยังไม่ได้มีอะไรใหม่ เพราะนั้นแล้วเนี่ยก็คงเรียกว่า Trade กันตามเทคนิคเป็นหลักนะครับปิดตลาดเมื่อวานนี้สำหรับราคาทองคำเนี่ย ฟื้นตัวขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็แทบจะเรียกว่าไม่เปลี่ยนแปลงเลยเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ ก็ทรงตัวจากระดับปิดของวันอังคาร และเช้าวันนี้ก็ยังอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหกสี่เก้า จนถึง หนึ่งหกห้าศูนย์ ก็ยังเหวี่ยงตัวอยู่ที่บริเวณนี้อยู่นะครับ เหมือนกับราคาโลหะเงินนะฮะ ราคาโลหะเงินเนี่ยก็ดีดตัวขึ้นมาได้บ้าง แต่ก็ไปไหนได้ไม่ไกล แล้วพอปรับฐานลงไปถึงแนวรับที่นำเรียนไว้เมื่อวานนี้ประมาณสัก สามสิบเอ็ด เหรียญ แปดสิบ เซนต์นะครับ ก็เริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมา แล้วก็ราคาก็ดีดตัวกลับขึ้นมา เช้าวันนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง เหรียญกับอีก เอ่อ ยี่สิบ เซนต์นะฮะ ก็ดีดตัวขึ้นมาจากแนวรับนะฮะ ตอนนี้ประเด็นยังไม่ได้มีอะไรใหม่เลยนะครับ รายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ก็ ปกติมันก็เป็นตัวเลขหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตลาดเนี่ยก็คงยังประเมินไปในทางบวกอยู่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขในภาค แรงงาน แล้วก็ ตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะครับ เพียงแต่ว่าในภาคของอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐเนี่ยก็ยังเป็นประเด็น ซึ่งเราคงต้องรอติดตามกันอยู่ เมื่อวานนี้มีรายงานตัวเลข บ้านมือสองเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปรากฏว่าลดลงมากกว่าที่นักวิเคราะห์เขาประเมินกันเอาไว้ อันนี้ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการปรับฐานกลับลงไป แล้วก็ดอลลาร์เนี่ยก็เลยอ่อนค่าลงไปบ้างนะครับ เพียงแต่ว่าแนวโน้มตอนนี้เนี่ยผมยังเชื่อว่าตลาดเนี่ยคงยังจะให้ความสนใจไปที่เรื่องของ ตัวเลขในภาค แรงงานของสหรัฐเป็นหลัก เพราะงั้นเนี่ยมุมมองที่ออกมาโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังมองเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะไม่มีการทำ คิว อี นะครับ ยกเว้นแต่ว่าถ้ามีตัวเลขในภาคอื่นๆของสหรัฐที่ออกมาย่ำแย่ต่อเนื่องเนี่ยก็จะทำให้ตลาดเริ่มกลับมุมมอง เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีตัวเลขอะไรที่จะมีนัยยะสำคัญนะฮะ ส่วนประเด็นอื่นๆก็ยังไม่ได้มีอะไรใหม่นะฮะ ในยุโรปกรีซได้รับเงินช่วยเหลือแล้วก็รอดูว่าประเทศอื่นๆจะมีประเทศไหนอีกบ้างที่จะต้องเดินตามรอยกรีซ ถ้ามีอีกเนี่ยก็จะกดดันทำให้ราคาทองปรับฐานกลับลงไปอีกตามการอ่อนค่าของเงินยูโรนะฮะ ตอนนี้ถึงต้องเรียนว่า ท่านที่ Trade <coughs> ระยะสั้นในตัวทองคำแท่งเนี่ยก็คงอึดอัดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าราคาเหวี่ยงตัวแคบมากๆยังไม่ได้ประเด็นบวกหรือประเด็นลบอะไรใหม่เลยก็เรียนว่าถ้าจะซื้อจะขายจริงๆเนี่ยถ้าเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นนะฮะก็รอซื้อที่แนวรับแล้วก็ขายออกไปก่อนที่แนวต้านแต่ว่าถ้าเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นอย่างนี้เนี่ยเรียนว่าไป Trade ผ่านตัว Gold เอ่อตัวทองคำล่วงหน้าหรือตัว Gold Futures จะดีกว่านะครับเพราะว่าใช้การวางเงินที่น้อยกว่าแล้วก็ใช้การส่งคำสั่งก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลคอยให้ข้อมูลตลอดเวลานะครับว่าตอนนี้เนี่ยเกิดประเด็นอะไรขึ้นมี ข่าวลักษณะนี้ออกมาควรจะเลือกเปิดหรือปิดสถานะเพราะอะไรยังไงเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลนะครับถึงเรียนว่าถ้าเป็นการเก็งระยะสั้นเนี่ยตัวทองล่วงหน้าจะเหมาะสมกว่าแต่ถ้าหากว่า ท่านคิดว่าท่านยินดีที่จะจ่ายเงินเต็มจำนวนแล้วก็ติดตามข่าวสารเองในระดับหนึ่งนะครับก็ลองดูตัว Go Go ออนไลน์ซึ่งเป็นการส่งคำสั่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับได้ราคาทองซึ่งเป็นราคาทองเรียลไทม์ในขณะนั้นๆซื้อขายได้ถึงเที่ยงคืนตัวนี้ผมคิดว่าก็จะมีความเหมาะสมเพียงแต่ว่าต้องวางเงินเต็มจำนวนนะครับถ้าหากเป็นตัว Go Go ออนไลน์แต่การล็อกราคาเนี่ยก็จะมีระดับให้วางเงินแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าท่านจะซื้อจะขายแล้วเนี่ยก็ต้องมีการจ่ายเงินให้ครบเต็มตามจำนวนด้วยนะครับ ส่วนการลงทุนในระยะยาวก็มีถามเข้ามาเหมือนกันนะฮะว่าถ้าเกิดจะซื้อทองเก็บได้ไหมช่วงนี้ก็เรียนว่าราคาปรับฐานลงมาแล้วก็เป็นโอกาสนะครับในการเข้าไปทยอยซื้อได้เพียงแต่ว่า ถ้าดูเรื่องของมุมมองของนักลงทุนในตลาดเนี่ยที่เรียนไปคือ มองเรื่องการทำ คิว อี ว่าจะไม่เกิดแล้วก็เทคนิคเนี่ยคงจะดูไม่สวยเลยถ้าหากว่าหลุดลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เนี่ยนะฮะถ้าหลุดลงไปต่ำกว่าบริเวณนี้เนี่ยก็คงจะมีแรงทิ้งออกมาเยอะเพราะงั้นถ้าท่านที่ต้องการที่จะถือทองแท่งนานๆเนี่ยก็ต้องเรียนว่าลองศึกษาตัวทองล่วงหน้าไว้ด้วยนะฮะเลือกเข้ามามีสถานะช็อตสถานะขายล่วงหน้าเอาไว้ก่อนด้วยเพราะว่าทองเนี่ยเราเชื่อว่าภาพรวมยังไปต่อได้เพียงแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีความผันผวนอาจจะมีการปรับฐานกลับลงมาถ้าหากว่าท่านมีสถานะขายเอาไว้เนี่ยมันก็จะ ทำให้ท่านสามารถบริหารพอร์ตบริหารความเสี่ยงได้ในช่วงที่ราคาทองปรับฐานลงมาเขาก็จะมีกำไรจากตัวทองล่วงหน้าตัวนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าทองกลับพลิกขึ้นไปต่อเนี่ยก็ถ้ามุมมองของทองเนี่ยในช่วงระยะสั้นอาจจะไม่มีการปรับฐานท่านก็ค่อยปิดฝั่งปิดฝั่งขายในตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าออกไปแล้วก็ถือทองคำแท่งต่อไปเหมือนเดิมแต่ผมยังเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยราคาทองจะยัง <coughs> มีความผันผวนนะฮะปรับขึ้นปรับลงจากประเด็นข่าวต่างๆที่ออกมาแล้วก็ในช่วงแคบเนี่ยอาจจะยังเหวี่ยงตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบประมาณสักหนึ่งหกสามห้าจนถึงหนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งหกหกห้าแถวๆนี้อยู่นะฮะเก็งกำไรในตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าถ้าเล่นทางเดียวเนี่ย แนะนำเหมือนเมื่อวานลงมารอซื้อดีกว่านะฮะหนึ่งหกสามห้า stop loss ออกไปก่อนถ้าหากว่าหลุดนะฮะ stop loss ฝั่งซื้อหนึ่งหกสี่ศูนย์เป็นจุดเข้าไปเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรขึ้นไปใกล้ๆสักหนึ่งหกหกห้าก็ปิดสถานะซื้อลดความเสี่ยงแล้วก็อาจจะเลือกฝั่งขายกลับออกมาก็ได้หรือว่าถ้าหากว่าท่านจะเล่นสองทางช่วงนี้เนี่ยก็อย่างที่เรียนมาเสมอตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะฮะลองเลือกวิธีการเล่น spread บางท่านเรียกว่า การกลยุทธ์การเล่น spread เนี่ยเรียกว่ากลยุทธ์การแทงกั๊กก็จะมองอย่างนั้นก็ได้แต่มันก็ไม่ใช่สักทีเดียวนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองเนี่ยเหวี่ยงตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบเมื่อวานอย่างที่เรียนไปแล้วว่าถ้าลงมาใกล้ๆหนึ่งหกสี่ศูนย์เนี่ยก็เปิดซื้อ spread ไปซื้อสัญญาเดือนหนึ่งแล้วก็ขายในอีกสัญญาอีกเดือนหนึ่งพอราคาทองเริ่ม rebound ขึ้นมาตัวสัญญาที่มีฝั่งซื้ออยู่ท่านก็มีกำไรแล้วก็ ฝั่งที่ขาดทุนคือฝั่งขายเนี่ยท่านก็ถือเอาไว้ก่อนพอราคาปรับฐานกลับลงมาก็ค่อยปิดฝั่งขายก็จะได้กำไรในในส่วนนี้สองต่อแล้วก็เป็นละเป็นการล็อกความเสี่ยงด้วยถึงเห็นเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองขึ้นไปหนึ่งหกหกศูนย์ในช่วงสัก บ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามนะแล้วก็ปรับฐานกลับลงมาใกล้ๆหนึ่งหกสี่ศูนย์ประมาณสักหกโมงทุ่มหนึ่งไปแล้วเนี่ยแล้วจากนั้นก็ดีดตัวกลับขึ้นมาอีกก็แต่ก็ยังไม่ผ่านหนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งหกหกห้าเพราะงั้นเนี่ยถ้ายังอยู่ในกรอบตรงนี้เนี่ยก็ยังเรียนแนะนำว่าถ้าจะเล่นวิธีการกลยุทธ์การแทงกั๊กหรือว่าอย่างที่ท่านเรียกมาเนี่ยนะฮะก็ใช้วิธีการ trade spread ไปก่อนแต่ถ้าหากเล่นทางเดียวเรียนนะฮะรอซื้อในช่วงที่ราคาปรับฐานแต่ต้องเรียกว่าตั้งจุด stop loss ไปด้วยถ้าหากหลุดหนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งหกสามห้าลงไปเนี่ยอาจจะมีแรงทิ้งออกมาเยอะแล้วก็ปิดสถานะไปก่อนพอลงไปแรงๆค่อยกลับไปซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนโลหะเงินนะฮะเมื่อวานนี้ขึ้นมาจาก สามสิบเอ็ดแปดสิบ เช้าวันนี้อยู่ที่ประมาณสักสามสิบสองเหรียญสิบห้าเซนต์นะครับก็ยังมีแนวโน้มว่าราคาอาจจะยังดีดตัวขึ้นไปได้แต่ว่าคงยังไม่ผ่านประมาณสักสามสิบสองเหรียญห้าสิบก็เป็นแนวต้านนะฮะถ้ายังไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยก็ปิดฝั่งซื้อลดความเสี่ยงลงสักหน่อยหรืออาจจะเลือกฝั่งขายกลับลงมาก็ได้แล้วก็ไปรอซื้อใหม่อีกทีนึงที่ประมาณสักสามสิบเอ็ดเหรียญเจ็ดสิบ สามสิบเอ็ดเหรียญแปดสิบก็เป็นแนวรับเดียวกับเมื่อวานนี้ stop loss ก็อยู่ที่เดิมนะครับสามสิบเอ็ดเหรียญห้าสิบเซนต์วันนี้มีเท่านี้นะฮะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ